ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่เกม Bikini Paradise ของค่ายสล็อต
Okay.
พี จี เข้ามาแล้วก็ดูกันก่อนว่ามีสัญลักษณ์มี feature อะไรบ้างมี scatter มีแว่นตรงแว่นตา มีอักษรนี่ครับผมสัญลักษณ์วายขึ้นมาแบบเต็ม lead แบบนี้เลย นี่ถ้าเกิด scatter เข้า
Okay.
สาม ตัวจะได้ฟรีเกมนะครับ เออเกมนี้มีแค่ ยี่สิบห้า ราย เพื่อนๆครับ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ เพื่อนๆอาจจะลืมไปแล้ว แต่ผมบอกไว้ก่อนเกมนี้ยังค่อนข้างที่จะทำกำไรได้เหมือนเดิมอ้าวไปครับลุยดีฟ้า เนี่ยผมการเข้ารายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เล่นไปเรื่อยๆโอ้โหดีรายนี้สวยครับ ไปครับอ้าว เกือบ scat โอ้โหช็อตนี้สวยครับ อ้าว scatter scatter เข้าสามตัวแบบนี้ได้ฟรีเกมได้มาแปดฟรีเกมครับเรามาดูกันว่าข้างในฟรีเกมเนี่ยจะเป็นอย่างไรเออ อ้าวนี่ครับผมวายจะขยายขึ้นมาเต็มหน้าจอแบบนี้เลย สวยครับยังเหลืออีกหกฟรีเกมครับ ไปต่อ อ้าววายขยายมานี่ครับผม ใน feature ของฟรีเกมนะถ้าเกิดวายเข้าวายจะขยายแบบนี้เลยอ่า เหลืออีกสี่ฟรีเกมครับ ยังไงครับ วายมาอ้าวสวยดีครับ เหลืออีกหนึ่งครั้งครับ อ้าวเรียบร้อย เงินรางวัลรวมทั้งหมด สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท ผมบอกเลยเกมนี้นะผม Bikini Paradise ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเกมที่น่าสนใจมากๆเลย แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะลืมไปแล้วเอ้ยอาจจะไปเจอเกมใหม่ๆ แต่บอกว่าก่อนเกมนี้ก็ยังแตกยังทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้ครับ เพื่อนๆเห็นแล้วว่าการเข้ารายไม่ยากมาจัดกันได้เออที่ของค่ายสล็อตพีจี Bikini Paradise มาเจอสาวๆกัน เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปเล่นต่อก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ